นี่คือแอมป์จิ๋วที่ฟังรถแห่สนุกที่สุด โดยแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuzhi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-HT213G ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดว่าณปัจจุบัน HT213G มันยังคงน่าเล่นอยู่ไหมนะครับผมเพราะว่าณปัจจุบันก็จะมีพวกแอมป์จิ๋วในราคาใกล้เคียงกัน หรือว่าพวกของก๊อปออกมานะครับผมแอมแมวก็ยังคงบอกตามตรงนะครับผมว่า HT213G มันก็ยังคงน่าเล่นนะครับ เพราะว่าน้ำเสียงของเขามันค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว 1G เวอร์ชันแรกตัว 2G เวอร์ชัน2 แล้วก็ตัว 3G ตัวเวอร์ชัน3 ตัวเนี้ยนะครับผมตัวเสียงซับเบสของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งฟังสนุกเอามากๆนะครับผมมันก็จะเหมาะกับการฟังเพลงที่เน้นความสนุกเป็นหลักนะครับผมก็เช่นพวกแนวรถแห่หรือว่าเพลงแดนซ์เพลง EDM ต่างๆ นานานะครับผมเพลงไหนที่แบบว่ามีเบสเยอะๆ HT21 พวก 1G 2G 3G ถือว่าเด็ดเอามากๆครับ แล้วก็จุดเด่นของตัว HT213G มันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องต่ออุปกรณ์เสริมบลูทูธแยก pre ไมค์ pre tone หรือว่าช่อง sub out ครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวชิปบลูทูธชิปใหญ่ครับ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับ EQ ได้นะครับผมก็จะปรับได้แค่พวกการ Input สัญญาณต่างๆ นานาครับ แล้วก็ตัวราคาของ HT213G ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับผมเปิดตัวมาแรกๆก็ราวๆสัก 1,100 1,200 นะครับณปัจจุบันมันก็จะเหลือประมาณสัก 900 เองนะครับแอดแมวก็เลยมองว่าณปัจจุบันมันก็ยังคงน่าเล่นอยู่นะครับผมเพราะว่าแนวเสียงของ HT213G เนี่ยแอดแมวมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดแล้วนะครับผมถ้าคุณอยากฟังเสียงก็ไปฟังกันได้เลยครับสำหรับน้ำเสียงของ HT213G ก็ถือว่ายังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ HT นะครับผมเพราะว่าเขาก็จะได้เสียงเบสที่ค่อนข้างแข็งฟังสนุกแบบว่าจ๋าๆเลยนะครับ
Battle mode activated.
Hinayaw, volume pa be, volume.
DJ Christian Naive.
ซึ่งแนวเสียงแบบนี้ถ้าคุณชอบคุณก็จะหลงรักมันหัวปักหัวปั๊มคุณก็จะซื้อแต่รุ่นเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบคุณก็จะเกลียดมันเลยนะครับซึ่งแอดแมวก็มองว่ามันก็เหมาะกับคนส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ฟังแนวเสียงประมาณนี้นะครับผมถ้าคุณชอบคุณก็จัดได้เลยนะครับผมสามารถกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้